บ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ อยู่สันโป่งแม่ริมเชียงใหม่ มีไหมท่านรับชมแล้วนะคะ บ้านหลังนี้จะมีเนื้อที่อยู่ เจ็ดสิบห้า ตารางวานะคะ อยู่ในหมู่บ้านเลยค่ะ เงียบสงบนะคะ ติดถนนสองด้านเลยค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านซ้ายของตัวบ้านนะคะ เป็นบ้านประวัติดีค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านสไตล์ทรงเก่าของคนเหนือค่ะ แล้วก็ชั้นล่างจะเป็นประตูเหล็กแบบพับด้านข้างนะคะ จะมีห้องโถงชั้นล่างนะคะ มีห้องโถง แล้วก็จะมีบันไดขึ้นชั้นบนนะคะ ตรงนี้เป็นห้องโถงของชั้นล่างนะคะ แล้วก็บันไดขึ้นชั้นบนค่ะ บันไดขึ้นชั้นสองนะคะ ตรงนี้นะคะ ชั้นบนนะคะจะมีสองห้องค่ะ จะมีสองห้องนะคะ เป็นไม้ชั้นบนแล้วก็เป็นปูนชั้นล่างนะคะ เป็นสไตล์ของคนเหนือแบบบ้านบ้านเก่าอะค่ะ สวยมีเสน่ห์นะคะ บ้านแบบนี้นะคะ ระเบียงด้านหน้าชั้นบนนะคะ จะเห็นวิวอ่าวิวดอยแล้วก็เห็นวิวสวนลำไยของเพื่อนบ้านด้วยค่ะ ห้องโถงชั้นบนนะคะ จะมีห้องนอนสองห้องค่ะอ่าซ้ายกับขวามือนะคะ ตรงนี้เป็นห้องนอนห้องเล็กนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นห้องนอนห้องใหญ่ค่ะ บ้านจะห่างถนนหนึ่งศูนย์เจ็ดเชียงใหม่ฝางเพียงสามกิโลนะคะ ห่างสนามบินเชียงใหม่เพียงยี่สิบเจ็ดกิโลค่ะ แล้วก็เป็นระเบียงชั้นบนด้านหลังนะคะ ระเบียงตรงนี้สามารถนั่งเล่นนั่งชิลได้เลย มีห้องน้ำด้วยนะคะ ห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ แล้วก็ระเบียงชั้นบนมองไปด้านหลังจะเป็นพื้นที่ว่างด้านหลังของตัวบ้านค่ะ แล้วก็ซ้ายมือจะเป็นติดระเหมืองสาธารณะนะคะ แล้วก็จะติดกับถนนอีกฝั่งหนึ่งด้วยค่ะ ระเบียงชั้นบนนะคะ เห็นวิวดอยสุเทพด้วยนะคะ วิวดีค่ะ วิวดีสวยงามนะคะ ห้องครัวอยู่ด้านหลังบ้านค่ะ ห้องครัวแล้วก็มีห้องน้ำอีกห้องนึงนะคะ อยู่ชั้นล่างด้านหลังนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นประตูด้านข้างค่ะ เปิดออกด้านข้างของบ้านนะคะ โรงจอดรถของบ้านอยู่ฝั่งขวาของบ้านค่ะ แล้วก็หลังบ้านก็จะมีพื้นที่ว่างอีกนะคะ มีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องค่ะ พื้นที่ว่างหลังบ้านนะคะ มีพื้นดินมีดินด้วยค่ะ สามารถปลูกผักสวนครัวได้นะ ตรงตรงด้านหลังสุดนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ขายที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอเลยนะคะ สนใจนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ